ก้อนหิน
ตาย
แล้ว
สวย กลับบ้านได้อีก
ฉีกขวาผมฉีกขวานะ
ฉีกฉีกซ้ายฉีก
เออฉีกซ้ายฉีกซ้าย
พี่ไม้มาปืนหน่อยผมวิ่งไม่เอาปืนพี่
เองหยิบปืนพี่ในบ้านมาเล่นเอาปืนในบ้านไปเล่น
ไอ้บ้านแก้วนี่ก็หมดแล้วนะพี่
ปืนพี่มาใช้ก่อนก็ได้
เนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้สิผมเห็นวิ่งแถวนี้เต็มเลย
ห้าลูก
ตายเยอะเลยท่าเนี่ย
เร็วโน่นหกหรือเตรียมมาแล้ว อ่าข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้านี่เอาละเอาละ
มา เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งเลี้ยวขวาวิ่งเลี้ยวซ้ายมาทางนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วขวาขวาเองมองเองพยายามอย่าขยับไว้รอมัน
นี่เดี๋ยวผมรอให้พี่ยิงเลย
มาสองตัวตัว
เออ
วิ่งตามมาอยู่แป๊บนึง
ตายตายกี่แสง
ไอ้หนึ่งดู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 ข้างหลัง
ใช่ใจด้วย
กำลังวิ่งไป
พี่โดนเหรอ
แป๊บนึง
ตามมันมาเยอะ
กำลังวิ่งไปแป๊บนึง
เฮ้ย พี่อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ไป
มันยิงยูพีอยู่ในพุ่มอ่ะ
แล้วมันขึ้นไปอีกตัวนึงขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วที่เดิมเลยที่เมื่อกี้ ที่ยิงกันเมื่อกี้มันขึ้นไปแล้ว
เอาเฮ้ยหัวหน้าหายเฮ้ยหลังเข้า เอาอยู่นี่ตายปะ
ไม่ตาย
ไหนวะ
อุ้ยใครใครซื้อกระสุนบาเลตมาให้อ่ะจะดับ
ช้านะ
ผมผมใช่ใช่
ตายไหม
ช้านะช้านะช้านะตายปะ
ใช่ก็รู้อยู่ใคร เล่นเลยหนู
ขอบคุณ
ตายหนึ่ง
เต็มที่เรา
ครับ
ตัวตายหนึ่ง
อยู่ข้างบน
ขอบคุณ
นี่
ไม่โหไม่ทันโผล่มาดิตายปะ
ครับ
ไม่ตายตัวหลังเข้าเอง
ไม่ทันแล้วผมจะ
เอาเป็นไกลหน้าพี่
หนูวิ่งอยู่แป๊บนึง
โอเคมาพี่เดี๋ยวผมลงไปเล่นด้วย
ไหนพี่ไม้ไหน
เหลือแต่ในแล้วมันยิงกันเป็นฝูงเลย
ผมเหนื่อยแป๊บนึงพี่ไม้
กระสุนหมดตะไนกูมาแล้ว ไอ้
ไหนวะพี่ไม้
ว่าไงน้องเลิฟ พี่ยิงหัวระเบิดไปตัวนึงเมื่อกี้เนี่ย
เก็บไปเป็น
นี่ทางนี้ทางนี้เลยนี่ไอ้นายทางนี้ไอ้นาย
เก็บไปเป็นสิบแล้ว
ไอ้นายเนี่ยมองไปทางเนี้ยนี่นี่ทางลานกว้างเนี่ยมันอยู่หลังเขาสุดเลย
อ้าว
พี่ไปแล้วไอเบียร์พี่หนีแล้วพี่ทิ้งเองไอเบียร์พี่ขอโทษ
น้อง หัวเขียวๆอ่ะแล้วก็ตัวพี่อีกตัวหนึ่ง พี่ยิงมันหล่นไปตัวหนึ่งอ่ะ
กูยังไม่เห็นตำแหน่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่หนีเองเว้ย
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยปืนกูเป็นที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยตกใจ เฮ้ยตกใจ
อยู่ไม่โดนเลย
ตู้ไม่ปิด
<laughs> กูกำลังซูมเลย
เหี้ยฝั่งกูสองตัวไอ้เหี้ย
แต่
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนกันบ้าง
โอ้
ผมตายแล้ว
หลังเขา หลังเขานู้นสองตัวเลย
อ้าว มีกำลังวิ่งตามตัวเปิดไป
แต่
น่าจะไปฝั่งนู้นกันหมดเลยเนี่ย
มีคนมีคนล่อมมีคนล่อมล่นมาไอ้ล่อนล่อนล่มมาลงกลางทางพุ่ม เขาเขาเอดี
นี่ก่อน ทำแผนแล้ว
ก็ยิงใครน้อง
เนี่ยบ้านเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านตัวเห็น
บนเขาอ่ะบนเขาอ่ะ
เปิดประตู ไหนไหน
ใครตาย
เบียร์สู้
ไม่ตายได้ไง
พี่อะไรพี่ผมตาย
ๆเบียร์สู้ๆมาล่าไปดิ
ตายแล้วพี่
เฮ้ยเฮียลูกหมด แป๊บนึง
ขนาดนี้มัน
เป็นแหวนนั่นน่ะเป็นแหวนนั่นน่ะ
ตัวมีตัว
ตายตายตายลุงเก่งลุงเก่ง
หยุดวิ่งพอดีเลย
สวย
โกยิงกระสุนผลิตได้หน่อย
ฮะอยู่อยู่อยู่ในกล่องหนูนี่นี่ในกล่องข้างล่างนี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
แสง
เฮ้ยใครหัวระเบิด นี่นี่ในกล่องในในกล่องพี่เลยหนู
ไอ้เวมันกระโดดมาพอดี
มันกระโดดมาสองตัวยิงได้
ไอ้ชั้นล่างมันมีตัวชั้นล่างด้วยไม่เห็น ล่างมาไง
เข้ามาปุ๊บก็โดนจับปั๊บ
ยังไม่เห็นเลย
ว่ามาเอาหัวเลยหนีหนี
เอ้า อ๋อรีวันที่ท่าน
พี่ไม้เฮียจัดชิ้นกู
เชื่ออะไรวะน่ะ อ่าต้องเปิดตายยัง อยู่นี่
มาเต็มเลยอ่ะสามารถจะเลยพี่ วิ่งออกแล้ววิ่งหลังบ้านเต็มเลยวิ่งหลังบ้านเต็มเลย
โอเค ยอมรับว่ะ ไม่เถียงเลย
ครับ กำลังวิ่งอ้อมซ้ายมา โอ้ยเสียงต่าง พี่ทำไมผมวิ่งแถวหมู่บ้านตรงนี้มันกระตุกดีจังเลย
เหมือนกัน
อยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย
โอ้ ไอ้ยิงมันไม่ตายสัตว์เด้อ เอื้อแล้วไอ้เหี้ยยิงมันไม่ตาย
เดี๋ยวแล้วมันมีมีปีหน้าต่างประตู โอ้ปืนกระสุนหมด
โดดลงหน้าต่างตัวหนึ่ง
ผมดักอยู่หน้าบ้าน
โอ้วิ่งมาก็นึกว่าปืนมีกระสุนไม่มีกระสุนเลยกดแก๊กแก๊ก
ตาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย โอ้โหไอ้สัตว์กูยิงผิด อยู่ตรงลงรถ
รถอะพี่
ลงรถลงรถข้างลงรถตัวนึงข้างลงรถตัวนึง
ตายตายไอ้แสง
อืม
นั่งรถใช่ไหม
มึงเจอน้องดูโอกู สัตว์แป๊บนึงกูมั่ง
นี่ไงเบียร์แบบแบบเนี้ยชัดเจนเลยนะแบบเบียร์มาช่วยด้วย teleport หนี
โอ้ยเหี้ย เหี้ยกูมาช่วยเหี้ยแต่กูวิ่ง
เอาพี่ปืนปืนผมหายไปไหนละ
จังหวะมันจำเป็นนะแบบว่าเก็บปืนมันได้นะต้องหนี
ลุยตาย
โอ้โห
ลุยตาย
จังหวะจำเป็นจริงแต่ว่าก็จะไปก็บอกกันหน่อยเถอะ
จังหวะมันจำเป็นไง
อ่าช่วยด้วยครับกระสุนเหลือสิบหกนัด
ตัวไม่ได้
ไม่เห็น
ผมจะตาย
มันอยู่ในบ้าน
ใครก็ได้วิ่ง
อยู่ในบ้าน
ใครก็ได้ใครก็ได้วิ่งไปช่วยพี่หน่อยดิ
พี่ทนไว้ก่อนพี่เหมือนผมอะ
แป๊บแป๊บกำลังไป
ฮึบไว้ระเบิดฮึบไว้
คือไปเออยังคือไปก่อน
โยนกระสุนได้ไหมมีกระสุนไหมเดี๋ยวโยนกระสุนไปให้
เหมือนที่ผมโดนอะพี่แบบโอ้ช่วยหน่อยแต่ไม่มีใครมาสักทีอะพี่นะดูไปหน่อย
เฮ้ยเพเตอร์เลอร์
โยนไปแล้ว
ชิบหาย
เดี๋ยวไปไหนวะ
เฮ้ยเฟี้ยงอะไรไปอ่ะ
ไม่ให้เขาเอาไปฟัน
กูเห็นลอยไปเลยอ่ะน้อง
ไม่เป็นไรครับกลับบ้านก็ได้กระสุนหมดแล้ว
ตุกจัด
ยิงอัด
กลับมากลับมาค้ำค้ำให้
ล็อกล็อกเราล็อกเราล็อก
มันหน้าต่างไม้มันทำหน้าต่างไม้
เฮ้ยนั่นไงลุงโกมันออกมาแล้ว โอ้แล้วก็หัวแดนหลอกยืนค้างอ่ะ
วิ่งลงเขามาตัววิ่งลงเขามาตัว
ไหนวะ
หลังบ้านหลังบ้าน
พี่กระตุกเจ้า
เฮ้ยใครยิงกูวะทำไมไม่เฉียบวะ
มันวิ่งลงมามันวิ่งไงนี่ ลงมาเก็บ
เอ้ย
ยากยิงยากที่หายเลยว่ะเล่นอย่างเงี้ย
วิ่งบ้าบ้าบ้าอะไรวะ
เคยเล่น
นายยังอยู่
ในไทย
เกาะนั้นเหรอ
ในแบบยืนยิง ปกติเล่นแต่นอน
นายนายยังอยู่เกาะนั้นเหรอ
อันนั้นศพใช่ไหมน่ะ อ้าวหกหกหกไอ้เหี้ยมองไม่เห็นได้ไงน่ะ น้องมันนอนอยู่น่ะเห็นไหมน่ะ
ไหน
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะตายแล้วรออะไรอ่ะพี่สองนัดเดียว ให้นัดเดียวพอ
นัดเดียวพอ ไม่ธรรมดา
กูไปเหลาเหลี่ยมมาแล้วกูโดนพวกมึงเหลามาเยอะแล้ว
เออ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย กูตกใจเลยนายกำลังมองอยู่
ก็โดนตรงไหนยิงวะ
ในบ้านเลย
เฮ้ย ไม่ใช่อยู่หลัง
เฮ้ยแล้วกูสุดหมด
เดี๋ยวระวัง เดี๋ยวถอยได้ถอย
กูสุดหมดนี่ถอยไปทางพี่ ผมไม่อยากจะถอยกันหรอกพี่
ตาย
สวยเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงเนี่ยสวยดิ
มาอีกคนนึงลุงโก
ไม่แล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ลงไป
วิ่งขึ้น
กระตุกเอา
ที่ไม้กูไปเอาโพพี่กูยังไม่กลับมา
กำลังวิ่งกลับอยู่
มีมีตัว
ไอ้เหี้ยเข้าหลังบ้านแล้วเข้าหลังบ้านแล้วเข้าหลังบ้าน ตัวเปิดเข้าหลังบ้าน
มีตัววิ่งกลางลานที่ให้ดีนะ
ฮะ
เฮ้ยบนราคาบนราคาบนราคาตัวเปิด ตายไหม
ไม่ตายมันเข้าบ้านก่อน
อุ้ยเหี้ยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อยไอ้นาย
เฮ้ยเสียงปืนเสียงกระสุนไม่เข้ามาในไมค์ในเกม
สวยน้อยสวย เก็บปืนได้เก็บนะตัวข้างล่างอ่ะ
ลุงโก
อะไรนะน้อง
ตายอีกตัวตาย ยิงอัดหน้าต่างเลยอ่ะ
บนเขาบนเขานายบนเขา
หมดครับ
กระสุนอยู่ในกล่องไงน้องในกล่องมีกูสั่งไว้แล้ว
ให้ผมใส่แม็กกาซีนพี่มาดไปไหนอะคู่หูผมอะ
กูเฟเตอร์เลอร์
เออนี่ว่ะ ไอ้บนเขาไหนลง
หน้าต่างมาหน้าต่างมาชั้นสอง
เขาเดิมเขาเดิมเขาลานกว้างอ่ะ ลงมาข้างล่างอ่ะลานกว้างๆเนี่ย ระวังนะ
ไม่เห็นนะยิงเลย
ไม่เจอใครเลยเยอะ พี่เห็นใครบ้าง
เจอตัวเปล่าวิ่งแถวทะเลว่ะ
ยิงเลยเอาพี่พี่โคราชมาก่อนเหรอ
มันตัวผู้หญิง
ผมมีจอดเรือไว้อยู่เกาะผมจอดเรือไว้อยู่เกาะลำนึง
มันจะมันจะไปเล่นมันจะไปเล่นแทนเราอ่ะพี่
มาดิเดี๋ยวกูสอยหัวแดนนะกูบอกเลยอยู่บนเกาะ
มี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 
ยิงไกลๆกูว่ากูไม่แพ้ใครนะยิงไกลๆอ่ะ
เฮ้ย ไอไอ
ใครใครเอื้อข้างกูเนี่ย
ไม่รู้นะ
มันไม่โดดมาแล้ว
ใครก็ได้หยิบระเบิดระเบิดมา
ตัดเลย
ระเบิดปลาเข้า มันมีเตียงบนหลังคา
แล้วใครเข้าดีเสือทอง
กอะ
ลุงโก
โคตรกระตุกอะตรงเนี้ย
เออ เป็นที่
กระตุกกระตุกกระตุกเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าทางนี้นะ
อ๋อไม่ได้เป็นแสดงว่าไม่ได้เป็นที่คอมมาดิแสดงว่าเป็นทุกคนใช่ไหม
ไอ้บ้านเฮียเนี่ย
เปิดเพลงฟังไปด้วย
ไอ้บ้านเฮียนี่กระตุก
มันมีมันมีกำแพงไม้
บ้านพี่จ่ายคอนเสิร์ตไงอย่าลืมดิ
มาแล้ว
เฮ้ยหลบหลบหลบ
ไหน
ตายผมยิงเก่งไหม
ยิงโก มันยิงเรามาบ้าง
ที่หายที่เมืองไม่เป็น
โดนทางไหนทางไหนยิงโก
ฮะผมยิงเก่งไหมทางนู้นนู่น สามร้อยกว่าเมตร
มันมีทนายยิงอีกโกลงมาลงมาลงมา
มันอยู่ไหนอ่ะ
อู้สนุกว่ะไอสัตว์
เออแล้ววิ่งตามลายพี่มาเมื่อกี้
หาอยู่หาอยู่น้อง
จัดเลยว่ะแม่งเล่นยาก
อุ้ยกระตุกอุ้ย
ไม่แล้วประเด็นคือตอนเนี้ย โมล่ากู โมล่ากูไปไหนละ
กำลังวิ่งกลับบ้าน
ไอ้ยังอ่ะ ไกลยัง
เปิดบนเขาวิ่งมาตัวเปิดบนเขาวิ่งมา
ถึงบ้านได้แล้ว
บนเขาวิ่งมาก็ถอยเลยครับ นอนโล่งขนาดนี้
ไปแล้วแล้ว
เร็วพี่ไม้ เร็วกว่านี้ได้ไหม
ถ้ามีใครอ่ะ
เดี๋ยวโดนทนาย
กูเสียวทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูยิงขวาตายเนี่ย
แม่ง ซ้ายหลังเลย เฮ้ยแต่มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยจะมาอยู่ๆกระตุกกระตุกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมายิง
เอาเปิดไปแล้วเหรอ
ไอ้ที่ผาย
เฮ้ย
ยิงโอ้โห
กระสุนทำไมมันมาทางพี่มาดวะ
เราไม่ฟันผมมันหยามจัดเลย
โดนมาไหนน้อง ในบ้านอ่ะ
พี่ใหม่ทองหมดพี่ใหม่
ช่วยด้วยช่วยโฮลาด้วย
พี่ใหม่ทองผมอีกแล้วพี่ใหม่
อะไรพี่มาล่ามันอยู่ไหน
ไม่อยู่เนี่ย
ผมกลัวโดนยิงหลังช่วยด้วย เอาปืนไหมเอาปืนไหมเอาปืน
มีมีมีไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ขอขอขอ ขอปืนขอปืนขอปืน
ปืน ปืนนี่ ผมเข้าไปหมดมันได้กระบอกเดียว
ก็กูรวยบอกดิ
เราไม่ควรเล่นบ้านอ่ะอันนี้ ควรที่ตีไหนก็ต้อง
ไม่ระวังนะเห็นมันวิ่งวิ่งจากทางเขามามันน่าจะเอาสไนมันยิงเราอะไปไปแคมป์ไปดักบ้าน
น่าจะยิงสไนนี่แหละตาสไนยิงสไนนี่แหละ
สิบเอ็ดเอ้ยห้าทุ่มเซิร์ฟรีเดอร์
เปียกเขาเอ็นนี้
ไหนวะ
ไม่เจอว่ะลูกดีแล้วกัน
เข้าบ้านปิดประตู
เดี๋ยวทางเขาอีนี่แหละทิศเอทิศเอ็นนี่แหละ
อุ้ยว่าแล้วทิศเอ็น มาจากทิศเอ็นแล้ว ไม่ทันทันกลับ
เอ็นซ้ายหัว
ไหนเข้าไปไก่ชาร์จมัน สวยน้อง ตายเปล่า
ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยน้อง
อ้าวแล้วทำไมพี่อยู่ตรงนี้มันไม่ยิงพี่
ไป
<laughs>
ไม่มีเป้าพังคอ
บ้
านที่นี่มันเป็นที่อะไรวะกระตุก
ที่ตายเลย
บ้านบีสิงไง
บ้านเรามันเป็นรอยต่อไม่เขียนรอยต่อบ้านเรา
มันหน่วงอะมันไม่เชิงว่ามันแบบหน่วง
มันมันมันพยายามมันโหลดมันโหลดบ้านเราโหลดแล้วโหลดแล้วก็ปิด
พี่มาดมันอยู่ในพุ่มข้างหน้าเนี่ยข้างหินนะพี่เห็นป่ะ
หน้าไหน
แน่แน่หน้าข้างหินน่ะผมเห็นมันวิ่งเข้าพุ่มไปแล้วหายไปเลย
หน้าพี่นี่เหรอ
โอเค
หาอยู่พี่ หาอยู่
แบดบอย
สวยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครร้อง
เขาทิศเอ็นเขาทิศเอ็น
ขอเพิ่ม stamina แป๊บหนึ่งครับ
พี่เมืองยิงใครวะ
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยอยู่บนหินนะ
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
เอ้ยหลังบ้านยิงมาหลังบ้านยิงมา อีเวน
ผมยิงเก่งไหม
ตายแล้วใช่ไหมหลังหินอะ
ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันตาย
หน้าพี่มาตายแล้วใช่ไหม
ไม่ตาย
น่าจะยังอยู่หลังหิน
ปืนเต็มเลยเนี่ย โอ้โหผมแตกว่ะ
กำลังก้มหาปืนเลยพี่บอกมีปืนเรียบร้อยเลย พี่บอกมีปืนเออเปิดกดกดแท็บเช็คปืนหน่อย ไอ้ยิงเรียบร้อย
ปืนอย่างเยอะไอ้ผมแม่งก็ตกตอนขึ้นสโคปอ่ะ
ข้างบ้านมาแล้วลุงโก
ตายตายตายดูโอ
ปืนไปเก็บปืนไปเก็บ
พี่โอล่าวิ่งตรงไปเลยตายแล้วตัวนั้น
ทำอะไร
ไอตัวเปล่าอีกแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มีปืนนะพี่มันยิงสวนผมอยู่
ตายอ่ะ
มันตายแล้วตรงบนเขาอะ ดูโออะไรไม่รู้ ฝากแชร์กันด้วยนะ stream รอบสองนะ วัยรุ่น
ผมเอาผมเอากระเป๋า
ขอดู stream
เครื่องบิน กระเป๋า
เอาพี่เมืองเอาพี่อัมพี่เมือง
ปืนมาเอาเอเคมาเอเค
คนตรงคน